นอกจากนี้ครับทางด้านของเทศบาลเมืองสเตงนอกครับได้มีการออกหน่วยบริการเคลื่อนที่ให้กับประชาชนด้วยครับ นายเสรีเรืองการจนะนายกเทศมนตรีเมืองสเตงนอกครับพร้อมด้วยทางด้านของผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลสเตงนอกเจ้าหน้าที่นะครับ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลสเตงนอกฝ่ายปกครองครับได้มีการออกหน่วยเคลื่อนที่ให้บริการประชาชนในการสุขภาพเบื้องต้น พร้อมทั้งแจกยา จ่ายนะครับสำหรับยาสามัญประจำบ้านมีทั้งเรื่องของยาลดไข้ยาบรรเทาอาการไอนะครับละลายเสมหะเยอะแยะมากมายครับคุณผู้ชมครับโดยแจกในพื้นที่หมู่ที่ 4 หมู่ที่ 6 หมู่ที่ 9 และหมู่ที่ 12 นะครับซึ่งผู้ที่ได้รับผลกระทบนะครับจากน้ำท่วมที่ผ่านมาที่บริเวณมัสยิดตือโละกือบอนะครับก็มีประชาชนเข้ารับการบริการตรวจความดันนะครับมากมายครับคุณผู้ชมต้องบอกว่าคึกคักด้วยนะเขาบอกแบบนี้ จากการตรวจรักษาโรคเบื้องต้นพบว่าชาวบ้านส่วนใหญ่ก็มีอาการนะครับน้ำกัดเท้าแล้วก็เป็นไข้เป็นหวัดเป็นไอนะครับกำนันเนี่ยนะครับของตำบลสเตงนอกก็บอกว่าทุกปีเนี่ยหลายหมู่บ้านก็จะได้รับผลกระทบน้ำท่วมโดยเฉพาะในพื้นที่ของหมู่ที่
ค่ะ
6 นะครับในครั้งนี้มีการประชาสัมพันธ์ดีครับได้รับผลตอบรับจากชาวบ้านเนี่ยมานะครับก็ให้ความสนใจในการที่จะมารับบริการเป็นอย่างมากตั้งเป้าในการบริการครั้งนี้ก็คืออยู่ที่ประมาณ 200 คนครับ